นี่คือเรื่องผีในพระราชวังต้องห้าม คลิปนี้เนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับจีนๆอยู่เนาะ ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักพระราชวังต้องห้ามนะคะ แห่งกรุงปักกิ่งประเทศจีนโดยเขาว่ากันว่าสถานที่เนี้ยเต็มไปด้วยเรื่องราวเหนือธรรมชาตินะคะ เพราะว่าพระราชวังนี้เนี่ยเคยเป็นศูนย์กลางอำนาจของจีนกว่า 500 ปี เรื่องที่โด่งดังมากเลยอะ่ะ มันมีห้องลึกลับห้องหนึ่งในพระราชวังเนี่ยนะ คือถูกปิดตายมามากกว่า100 ปี เขาก็มีเรื่องเล่ากันว่ามันเคยมีสนมคนหนึ่งเนี่ยถูกขังไว้ภายในห้องเนี้ยเพราะว่าทำผิดกฎของฮองเฮาลิสาเคยเล่าเกี่ยวกับเรื่องจีนๆไปแล้วว่า คือในพระราชวังต้องห้าม มันจะมีตำหนักเย็น ซึ่งถ้าเกิดว่าสนมคนไหนถูกส่งไปเนี่ยคือถูกลืมไปได้เลยนะคะ ว่าเคยมีสนมคนนี้อยู่ คือตำหนักเย็นน่ะมันเป็นอะไรที่แบบอยู่อย่างลำบากมากเลยนะ คือในห้องนั้นน่ะมันไม่มีฟืน ซึ่งคือจีนเวลาอากาศหนาวอ่ะอยู่ในนั้นแล้วแบบไม่มีฟืนจุดอ่ะคือมันจะหนาวมากๆเลยสองก็คือสภาพห้องเนี่ยเหมือนห้องเก็บของก็คือเก่าซอมซ่อสุดๆ บางทีฝนตกเนี่ยน้ำก็ไหลลงมา แล้วมันยังเป็นจุดที่แบบมุมอับสุดๆที่แบบว่าฮ่องเต้หรือว่าฮองเฮาหรือว่าใครก็ตามที่เป็นคนสำคัญเนี่ยไม่เดินผ่านอ่ะกลับมาต่อเรื่องราวกันทีเนี้ยสนมคนนั้นเนี่ยก็ถูกขังอยู่ในห้องนั้นเนี่ยจนสู่ขิตนะคะ ในสภาพที่แบบโศกเศร้ามากปรากฏว่าพอมีนักท่องเที่ยวเนี่ยก็คือแบบไปเที่ยวที่แบบพระราชวังต้องห้ามเนาะแล้วเดินผ่านห้องนั้นเนี่ยตำหนักเย็นน่ะก็อ้างว่าได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ยคร่ำครวญร้องไห้ หรือบางครั้งก็เป็นเสียงแบบขอความช่วยเหลือแบบดังแว่วออกมาทั้งที่ในห้องนั้นน่ะคือมันไม่มีใครอาศัยแล้ว เรื่องต่อมาก็คือเงาลึกลับที่โผล่ตามระเบียงของพระราชวังต้องห้าม ทีเนี้ยย้อนกลับไปในสมัยก่อนน่ะคนที่เคยทำงานในพระราชวังต้องห้ามเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของบุคคลปริศนาปรากฏตามระเบียง แล้วก็ตามทางเดิน ยามเยิมอะไรอย่างเงี้ยในสมัยก่อนต้องแบบลาดตระเวนเนาะพอเดินเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยเงากับหายไป ซึ่งเขาเชื่อกันว่านี่อาจจะเป็นดวงวิญญาณของขุนนาง หรือว่าเหล่าสนมที่แบบถูกลอบสังหาร หรือว่าถูกปหอชีวิตในช่วงเวลานั้น แต่เรื่องที่ดังที่สุดเนี่ยก็คือผีสนมเจิน ผีสนมเจินเนี่ยเขาตุยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือเขาโดนจับโยนลงไปในบ่อน้ำเนาะซึ่งลิสาเคยทำคลิปเล่าไปแล้วนะคะ ใครอยากดูก็ลองย้อนกลับไปหาดูได้ และทำไมที่พระราชวังต้องห้ามแห่งนี้ถึงแบบมีเรื่องราวลี้ลับ เพราะว่าที่เนี่ยคืออย่างที่บอกไปว่ามันมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่แบบใช้ทำการโทษประหารชีวิตนะคะ แล้วก็ทำการลอบสังหารหรือว่ากดขี่ในหมู่ราชวงศ์หรือว่าขุนนางเนาะ ทีเนี้ยเขาก็มีความเชื่อว่าวิญญาณเหล่านี้ก็คือไปอย่างไม่สงบสุขนะคะ ก็เลยยังแบบสิงสถิตอยู่เนี่ยในยามค่ำคืนเนี่ยก็เขาก็ไม่ได้เปิดให้ใครเข้าไปดูหรอกนะในตอนกลางคืน แต่ว่าคนจีนเนี่ยเขาก็ยังเชื่อกันว่ามันเต็มไปด้วยสถานที่ที่แบบมีพลังงานลี้ลับนะ แล้วก็ดวงวิญญาณที่ยังไม่เคยจากไปจากที่นี่ ความเห็นส่วนตัวของลิสานะลิสารู้สึกว่าเขาน่าจะไปเกิ